ผมวันนี้พามาชมครับ แถวบ้านครับผม มันหนีมาแถวบ้านครับพี่น้อง เมืองทีมงาน อยู่ใกล้ๆบ้านเท่านี้แหละครับวันนี้ พยายามไปชมครับข้างล่างครับ โอ้ข้างล่างเขาควรกรุบเนาะข้างล่างนี่เนาะ ทีมงานรถขุดครับผม ยังไม่ทันได้ถามมันอยู่ครับว่ามาจากทีมงานไหน มาเกี่ยไกลอยู่หน้าพอดีครับนี่ครับหน้าผมมีทางโค้งพอดีครับผมเลยมาเห็นเพิ่น ที่แรกผมก็นึกว่าเพิ่นเอารถมาจอดไว้เมื่อคืนนี่ บ่แม่นครับที่ไหนได้ครับ เพิ่นมารับจ้างกันครับ อ้วนกรุ๊บครับพี่น้องโอ้โห อัดหลบก่อนหลบก่อนครับหลบก่อน ก่อนหลบก่อน ฟังเสียงแบบนี้น่าจะเป็นโล่ครับ อาจจะมีโล่ครับรถคันนี้ ถ้าเป็นเกียร์ถอยเลยเป็นไปบ่ได้ครับคันนี้ ต้องใส่โล่แน่นอนครับ ห่วยคือมาขุดลัดทางอยู่ของนอกบ้านนี่ โอ้โหเบาๆเด้อเบาๆเด้อครับ หน้าดินนะครับเด้อหน้าดินเด้อ บ่คือดินใหม่เด้อดินเก่า ครับผมพายางลงไปเบิ่งไปชมข้างล่างครับพี่น้อง พาเดินลงไปชมข้างล่างครับ อาจจะบรรยายบ่เก่งเด้อครับพี่น้องขอออกตัวไปก่อน อ้วนกุ๊บแล้วครับมานี่ เอา ไหวบ่เอาไป อ้วนกุ๊บอึ๊บเอาติดแล้วพี่น้องช็อตเด็ดมาแล้วครับ ติดแล้วเรียบร้อยครับจำลิบ ขีโพบักไข่หำจูมา งานเข่าเลยพี่น้องมาดิ งานเข่าแล้วครับพี่น้องงานเข่าแล้ว มาหอดกระเจอเลยครับพี่น้อง มาหอดกระเจอเลย จำลิบครับ นั่นจำลิบเลย เป็นได แหมมึงอะ จำมับเลย บ่จริงเลยครับ บ่จริงครับบ่จริง ครับรอแมคโครมาดันซอย รอแมคโครมาดันช่วยนะครับ มาเบิ่งคันใหม่ก่อนโอ้เสียงเทอร์โบคือเวียดเวียดเห็นเนาะคันนี้เนาะ แต่แรงเหรอ โอ้ข้างล่างเป็นหินอยู่ตัวนี้ ว่าจะเป็นไส้ลงไปเลิกบ่แม่นครับ ประมาณ50 เซนติเมตรครับลงไปเป็นหินเลยครับ ประมาณ50 เซนติเมตร เอาเลยครับพี่น้อง เอาแล้วครับ ไหวบ่ไหวครับมาเบิ่งกันครับ โอ้ขวดขาวเลยเนาะครับนี่ ไปทำจูมับเลยครับพี่น้องเลย ไม่อยากจะพากไม่อยากจะพาก เอามีแถมอีกครับ รถติดพร้อม แถมพร้อมครับเอา ไปบ่ไป อืบอืดโอ้ยใครเข้าขาดจังเนาะ แม่งเกียบบ่ขึ้น ไป ควนดำปืด ควนดำปืด ไอ้จำ สุดยอดโอ้จำอีกซะเนาะ โอ้ โอ้ เหยียบบ่หลอด เอาตายตอนจบบ่ ควนดำปืด ควนดำปืด สุดยอดขนาดพี่น้อง นี่แต่ขั้นแรงแรงครับ นี่แต่ขั้นแรงแรงพี่น้องเลย
ว่าเก่านั่นล่ะ
อ๋อบ่เดี๋ยวขาตั้งกล่องมาครับพี่น้องตั้งไว้ตั้งโฮมตั้งไว้เลยที่ได้เบิ่งโดนๆเนาะ เพิ่นขุดลงออกไปเฮ็ดทางครับเพิ่นว่า รถมันแล่นยากครับมีไส้ ถ้าเป็นมันแห้งมาเนี่ยโหไงกรุ๊บครับพี่น้องเอ๋ย ไปครับ ปึ๊ด โอ้มันมีสโลว์คนเลยไปง่ายกว่าหมู่ โอ้ลูกบักไงครับพี่น้อง ไงเลยครับ น้ำก็บ่ได้อาบพี่น้องเอ้ย มาเกี่ยไก่เห็นคนพอดีก็เลยมาเลยครับ ฝากกันเด้อพี่น้องฝากกดติดตามในเด้อกด Subscribe ให้ทีมงานดั้มซิ่งหนองบัวลำภูเด้อครับช่องน้องใหม่ครับผม ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ โอ้แดดขึ้นมาจะเศร้าให้น้องมาเนี่ย โอ้ใส่ลายใช่ปะ เอาให้คุ้มค่าเจ้าของงานเลยเนาะ เอาไหวบ่พี่น้องไหวบ่พี่น้อง ไหวเอาแล้วครับจมแล้วครับพี่น้อง จมอีกแล้วครับเรียบร้อยดีครับ มันน่ารอดครับต้องได้ดันแล้วครับ คล้ายๆแท็กจะหลุดนะ เอาอีกแล้วพี่น้อง สัวตกแล้วครับบัดนี้ โอ้โหเอาอีกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เจอซอสเด็ดอีกแล้วครับพี่น้อง แม่โคสัวตก เอ๊ะบัดนี้ครับพี่น้องเอ้ย ต้องสวิงครับสวิงไปทางพูนให้มันดันโซเขาครับแล้วก็เดินไปน้ำ งานเขาเลยครับ งานเขาครับงานเขาจะเศร้าเลยเนาะมื้อนี้ ได้ครับ จะเศร้าแล้วครับงานมื้อนี้ ตั้งรถอีกครับพี่น้อง ถอยออกก่อน โอ้ เดินอีกแล้วครับขั้นที่สอง
ค่าตัว
ตัวตก ถอย ดันเขามาถอยเอา มันสิลงอยู่ขั้นถอยสิลงอยู่
ลงอยู่ก็เห็นไหม ก็เลยสองเดียวแล้ว กินได้เกี่ยวสอง เดี๋ยวที่สามใช่
เดี๋ยวที่สามค่าจอยครับพี่น้อง เอารอเบิ้งครับรอเบิ้งอยู่ไกลครับ ติดเลยว่าติงเลย เอา ไปแล้วครับเอาลงมาลง
นี่ครับ
อีกนิดนึงครับ รอบังคับจะได้ ค่ายจระบีออกว่า ผมว่านี่ขั้นบ่ติงนี่น่าจะได้ค่ายจระบีแล้ว ลงแล้วครับลงแล้วไปเลย โอ้ <laughs> ลงแล้วครับลงแล้วพี่น้อง เอาว่าบัดนี้มาลงคันนี้อีก นี่เป็นจ้างไหนครับ ดัน ดันครับดันครับ รถได้ใช่ครับรถไอบินครับ ปนองชมต้นสูงเข้านี่เองครับ คุณจี้เข้าแหละครับ โอ้เหยียบบอลอด เหยียบบอลอดพี่น้องเอ้ย จะไปทางปุ่นครับเพราะว่าแต่งแต่คนแต่งทางไหม แต่ทางนี้นี่โอเคครับมันบ่ย้อนแสงครับ เอาแล้ว มาฆ่ากัน จะไปตักเอาใส่เมื่อกี้ครับ โอ้ห่อนพี่น้อง สนใจคุณหญิงคุณสาวติดต่อผมได้เลยครับเด้อพี่น้อง สำหรับเบอร์โทรก็086 231 9526ครับผม ดั้มซิ่งหนองบัวลำภู เอามีทีมงานครับ เอามีทีมงานทั่วประเทศครับผม ราคาเป็นกันเองครับติดต่อสอบถามได้จอน้ำบาดาลแล้วเข้ากับรับจอได้ครับเด้อ ราคาถูกๆครับผม เบิ่งครับโอ้ไหวบ่เนาะโอ้ บ่ไปครับบ่ไปต้องได้อยู่ทรงครับ อ้าย ถ้าอยู่ทรงเอาไปได้ครับเฮ้อ เอาอีกแล้วครับโอ้ย จะขาดใหม่ก่อนเด้อคันนี้ ดินทรายอ่ะ เบิดบ่เบิดเบิดบ่เบิดเบิดบ่เบิด เบิดบ่เบิด โอ้ พอไงเพิ่นก็แรงตัวละเนาะรถตัว เอา แน่เนี่ย แล้วงานนี้ได้ซ่อมรถแน่นอนครับ <laughs> แล้วงานนี้อย่าได้ซ่อมรถอยู่ โอ้ทางใต้หินงามดีเว้ย อยากได้ปลูกทุเรียนเด้หินจังซี่ ผลทรายจังซี่ครับปลูกทุเรียนนี่งามเลยครับเนี่ย โอ้สโลว์ลูกบักใหญ่อีหลีครับพี่น้อง ถอยมาเลยครับคันนี้ <laughs> เขาใส่เขาขัวเลยครับ โอ้หินงามเลย ไปครับ โอ้แห้งดีว่ะคันนี้ แห้งดีครับ บ่ธรรมดา เราเบิ่งครับช็อตเด็ดอีกขั้นนี้ครับขึ้นได้บ่ได้ครับรอบนี้ เราเบิ่งอีกช็อตครับ ไปครับ อึด อึบเอาติดแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วครับว่าไปแล้วครับ หยุดครับหยุดหยุดหยุด ขัดใหม่แน่นอนครับ เรียบร้อยครับติดอีกแล้วครับพี่น้อง ไปบ่ได้แล้วครับพี่น้อง จากรอบนี้คันนี้ขึ้นเข้าไปส้มต่อ EP 2นะครับเนาะ มันยาวครับแล้ว20 นาทีแล้ว